ขอทักทายสัมผัสที่กันนะครับ พรุ่งนี้
โดย
ตามที่คงศึกษาที่1-2ไปอบรมที่
อ่านให้ยายฟังดิ
นะขอตุง
เดี๋ยว
โรงเรียนที่โครงสร้างเรียนไว้ย้อนต่างครับ
มาช่วยยังไงอ่านให้ยายฟังดิ
แต่ทุก
เดี๋ยว
ภาระครับ ส่วน วันที่ 7
โดยโรงเรียนที่โครงการโรงเรียนหนึ่งที่เราได้กำหนด ให้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน
ธันวาคมนี้ ไป
พูดดังๆพูดดัง
โรงเรียนที่โครงสร้างเรียนย้อนทาง
ผู้ปกครอง
ครับ
วงศึกษาวันที่ 1ในวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม 2563 เวลา 9 โมงถึงเที่ยง ณ อาคาร
อเนกประสงค์
อเนกประสงค์ เพื่อให้ ผู้ปกครองได้รับ ทราบถึงการเรียนและ รับปกครอง
ๆพูดดังๆสิ
การสน รายละเอียดใน การจัดการเรียน
ขอทักทายจากการนะครับพรุ่งนี้
ครั้งของ
เต็มใจด้วยทุกภาระครับทางมัธยมศึกษาที่12 1 ที่1ถึง2ไปอบรมที่
ยายก็ถึงนั่นนะ
ขอจุงโรงเรียนที่โครงสร้างเรียนวายอนเก่า
นี่เขาไป เดี๋ยว กินข้าวยังแม่ ไม่ได้ทำอะไรกิน
ส่วนวันที่ 4ไป โรงเรียนตามติดครับ
บอกกันตีด้วยว่าปลูกเลขเก้า
ขอบคุณครับ